แท้จริงแท้ระวัง <laughs> จะบอกให้ทราบไว้นะครับ นะ ก็เรื่องสุขภาพร่างกาย เคยมีแต่ว่ากินทาฉีดมาตลอดชีวิตใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่เริ่มเกิดมาถึงนาทีนี้ใช่หรือเปล่าพี่ มาที่นี่ไม่กินไม่ทาไม่ฉีดเนี่ย แปลกไหมล่ะทีนี้ มันคนละขั้วโลกอะเนาะ อ้าวลุงก็ถือโอกาสชวนคิดชวนคุยไปด้วยนั่นแหละ นั่นเป็นยังไงทีนี้ครับ ผมคุยอยู่กับ ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพทุกท่านเท่านั้นนะ ลุงจะไม่ได้สนใจคนนอกจอนะครับให้รู้ไว้ แต่ปรารถนาดีกับคนนอกจอ <laughs> ใช่ไหมครับ แต่เวลาคุยคุณคุยกับคนที่อยู่ในจอเท่านั้น ใช่ไหมล่ะ สนใจเฉพาะคนที่อยู่ในจอเท่านั้นนะครับ สนใจลุงจะสนใจแต่คนที่อยู่หน้าจอนะ ถ้าตั้งคำถามเล่นๆว่า วันหนึ่งวันหนึ่ง สุดท้ายดีนะครับ จะถามว่าไงลุง ถามว่า ในวันหนึ่งวันหนึ่งในชีวิตจริงของเราเนี่ยครับ บุคคลสำคัญที่สุด ในโลกนี้คือใคร?